ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เพิ่งมาเนาะ if นะครับ if if ในภาษาอังกฤษแปลว่า ว่าอะไรเอ่ย ว่า ไม่รู้จริงดิ เฮ้ย คุณม สี่ แล้วนะ <laughs> if แปลว่าถ้าครับนะครับ if แปลว่าถ้านะครับ เมื่อ if ไปอยู่กับอะไรก็ตามจะเป็นประโยคเงื่อนไข พวกคุณชอบมี if อย่างเงี้ย สมมติผมบอกว่า ลุกนั่งห้าร้อย เอ้าครู ถ้าผมมาสาย ผมก็จะโดนไหมอย่างเงี้ย ประโยคพวกนี้สามารถเอามาทำเป็นอันนี้ได้ครับ วันนี้ผมยกตัวอย่างง่ายสุดครับ ถ้าบาสมาสาย บาสจะโดนลงโทษไหมนะครับ เราเราลองดูเล่นๆนะครับขำๆ เราเอาสูตรมาใช้จริงนะครับ เราเล่นสูตร if ก่อนนะฮะ โครงสร้างของสูตร if เท่ากับ if นะครับ เท่ากับ if จำไว้ดีๆนะ จะ double click ก็ได้นะครับ double click ด้านล่างตรงนี้ก็ได้ double click ขึ้นมา มันก็จะมีวงเล็บโผล่ขึ้นมาให้นะครับ ต่อไป logic test ตรงนี้ด้านล่างนะครับ จะเป็นคล้ายๆเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่า logic test มันเหมือนกับเงื่อนไขอะครับ จริงๆทำพร้อมครูไปเลยก็ได้นะนะครับทำพร้อมครูไปเลยก็ได้ ผมจะอธิบายไปด้วย if logic test ผมจะพูดนะครับอ่า logic test เนี่ยคือเป็นเงื่อนไขว่า เนี่ยถ้าประโยคเนี่ยมันขึ้นว่าอย่างเงี้ย ถึงจะให้มันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ มันเป็นการตัดสินว่าจริงหรือเท็จ เช่นนะครับ เช่น ผมเอาช่องช่องไหนดีอะ เอาช่องนี้นะ ซี สอง นะครับ ซี สอง ผมให้ช่อง ซี สอง เท่ากับ ผู้ชายนะครับ เอาผู้ชายก่อน การว่าเป็นเป็นผู้ชายเนี่ยเราจะต้องใส่ฟันหนูฟันหนู รู้จักฟันหนูฟันหนูไหมอยู่ตรงงองูแถวแถว enter ครับน่ะฟันหนูฟันหนูนะครับ พอฟันหนูฟันหนูเสร็จปุ๊บด้านในให้ใส่เป็นการตรวจสอบครับ ถ้าเป็นผู้ชาย ไม่เอาผู้ชายดีกว่า ถ้าสายดีกว่า สายขึ้นว่าสายนะครับ ถ้าสายเขาบอกว่าอันนี้แปลว่าถ้า ซี สอง ขึ้นว่าสาย แสดงว่าสายนะครับ แล้วพอผมลูกน้ำนะครับ เราเรียกลูกน้ำลูกน้ำต่อไปคือการเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นอีกอันหนึ่งแล้ว พอเราใส่เงื่อนไขแรก ลูกน้ำคือการคั่นต่อครับว่าถ้าประโยคนี้เป็นจริง เป็นจริงคืออะไร ให้แสดงว่าอะไรดี ให้แสดงว่า ก็เขามาสายเนี่ยเขามาสายถ้าเป็นจริง
ใช่
นี่เราเราพิมพ์คำว่านี้ดีกว่าครับ ลุกนั่ง เออ โดนลุกนั่ง เอาเท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี
ห้าสิบ
อ่า ห้าสิบ ห้าสิบครั้งนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ เอ้า แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ ถ้าไม่ใช่ทำไงดี อ่า เข้าเรียนปกติ โอเค เข้าเรียนปกติ
ปกติ เรียนครูเรียน
นะครับ ขอโทษครับ ขอโทษ ขอโทษ แม่ไม่ได้เลยนะจริงๆ
ไปขอต่อไป
อ่ะ ดูรูปประโยคของคำสั่งนะครับ ดูรูปประโยคคำสั่ง if ซี สอง ซี สอง คือช่องไหน คือช่องที่มันเนี่ย ที่มัน ที่มันไฮไลท์อยู่เนี่ยนะครับ if ซี สอง ถ้ามันขึ้นว่าสาย ถ้ามันเป็นจริงอ่ะ มันจะขึ้นว่าโดนลุกนั่ง ห้าสิบ แต่ถ้าไม่ใช่ ก็ไปเข้าเรียนปกติ อ่ะ เมื่อเราพิมพ์ประโยคนี้เสร็จแล้วให้เรากด enter หนึ่งทีครับ เอ้า ทำไมถึงเป็นเข้าเรียนปกติเลยอ่ะ เพราะอะไร เพราะในช่อง ซี สอง มันทำไมครับ มันไม่มีคำว่าสายเก่งมาก มันไม่มีคำว่าสาย แต่ถ้าเราพิมพ์พิมพ์ในช่อง ซี สอง ว่าสาย มันจะโดนลุกนั่ง ห้าสิบ ครับ โอเคไหม เฮ้ย แล้วถ้าไม่ใช่อ่ะ มาทันเนี่ย ทันเวลา จริงๆมันจะขึ้นว่าอะไรก็ได้นะครับ แค่ไม่ไม่ขึ้นว่าสายคำเดียวมันโอเคหมดอะนะครับ ทันเวลาก็เข้าเรียนไปปกติ แต่ถ้าบอกว่าสายก็โดนลุกนั่ง ห้าสิบ ครั้ง มันเป็นการตัดสินใจง่ายๆครับสำหรับการใช้ if นะครับ มันก็คือไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง อีกทีนะฮะ เรามาเทสกัน ขอยกตัวอย่างจากพวกเราดีกว่าครับ if ถ้าไม่อันนี้ก็อันนี้แต่งประโยคให้ผมทีครับ
อะไรอะครู
ถ้า ซี สาม ซี สาม ก็คือช่องตรงนี้เนาะ ซี สาม เท่ากับอะไรดี เอาเป็นตัวเลขก็ได้ เป็น เป็นข้อความก็ได้
ไม่ทำการบ้าน
อ่า ไม่ทำการบ้าน ไม่ทำการบ้านนะครับ แล้วยังไงอะ เวลา อ่ะ ทบทวนครับ ถ้าสมมติ เนี่ย มันกรอกเงื่อนไขเสร็จแล้ว ให้เราทำยังไงต่อครับ ใส่ลูกน้ำด้านล่างเนาะ ประโยคต่อไปคือ value if true แปลว่า ถ้าประโยคนี้เป็นจริง ให้เราพิมพ์ว่าอะไรดีอะ ถ้ามันจะขึ้นว่าไง
โดนตี
โดนตีเลยเหรอ โดนตี อ่ะ โดนตี โดนตีก็โดนตี โดนตี อ่ะ แล้วถ้ามันไม่เป็นจริงล่ะ อ่ะ บวกเพิ่มคะแนนไป เพิ่ม
ทำไมในชุดนี้ไม่ได้
คะแนน นะครับ พอเข้าใจไหม เสร็จปุ๊บ เมื่อพิมพ์อย่างนี้เสร็จแล้ว ให้กดอะไร enter นะครับ enter อ่า เอ้า เฮ้ย ครูทำไมเป็นเพิ่มคะแนนเลยอะ เพราะในช่อง ซี สาม มันทำไมครับ
ยังไม่
มันต้องมันต้องพิมพ์ว่าอะไรถึงจะเปลี่ยนคำ
ทำการบ้านค่ะ
ไม่ ทำการบ้าน นะครับ ไม่ทำการบ้านปุ๊บโอ้โดนตีแน่นอนอันนี้ สภาพนี้นะครับ คราวนี้ผมขอเป็นตัวเลขหน่อยครับ ในกรณีที่ใช้ตัวเลขนะ ในกรณีใช้ตัวเลข if ถ้ามันเป็นตัวเลขล่ะ ถ้าถ้าอะไรดี อ่ะ ซี สี่ ก็ได้อ่ะ ซี สี่ เท่ากับ เท่ากับ สิบ เอ๊ะ ถ้าเป็นเลข สิบ เนี่ย เราเราต้องใส่ลูกน้ำฟันหนูไหม
ไม่ค่ะ
ถ้ารู้ได้ไงอ่ะ
เรา
เพราะเป็นเลขคู่ ใช่ค่ะ
จำไว้นะครับ การใส่ลูกน้ำฟันหนูเกิดจากการที่ประโยคนั้นเป็นข้อความไม่ใช่ตัวเลข โอเคป่ะ ถ้าอยากให้เลขสิบเป็นข้อความ ถามว่าใส่ได้ไหม ได้นะครับ แต่เลขสิบตัวนี้จะเอาไปคำนวณต่อไม่ได้นะครับ มันจะกลายเป็นข้อความทันที นะฮะ ต่อไป อ่ะ ผมจะตรวจสอบครับ ซี สี่ ใช่เท่ากับ สิบ จะได้ผลว่า ผลว่าอะไรดี
ถูกกับผิด
true อ่ะ เยี่ยม อ่ะ ผมอยากลองเทสเหมือนกันครับ คุณว่าจะขึ้นไหม T R U E กับ false นะครับ false คือ A S E R R A L S E นะครับ false ในที่นี้ถ้าประโยคนี้ถ้าเราตรวจสอบด้วยสายตาตามหลักการที่ผมสอนเมื่อกี้ ถูกไหมครับ ประโยคนี้
ถูกค่ะผิดค่ะ
ผิดตรงไหน
ไม่มีวงเล็บ
เฮ้ย ยัง อ่าวงเล็บมาผมวงเล็บให้ด้วยอ่ะ
ไม่มีฟัน
ไม่มีอะไร
อ๋อไม่มีฟันหนู
ไม่มีฟันหนู เพราะประโยค true มันเป็นประโยค
อังกฤษค่ะ
เออ มันเป็นข้อความไม่ใช่ตัวเลขนะครับ แปลว่าตัว true ตัวเนี้ย ถ้าจะให้มันแสดงผลจริง อ่ะ ผมอยากให้ enter เหมือนกันโบ๊ะลงไป เป็น false ขึ้นมาทันทีเลย แต่ false คำนี้เรามาลองดูว่าถ้าตรงนี้เป็น สิบ ขึ้นไหม
ถูก
เอ้ยทำไมขึ้นน่ะ แล้วแปลว่าฟันหนูเราต้องใส่ไหมอ่ะ
ไม่ค่ะ
อ่ะ ผมลองอีกทีหนึ่ง ผมมาลบฟันหนูตรงนี้ทิ้ง อ่า ผมมาลบฟันหนูตรงนี้ทิ้ง นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ enter เฮ้ยทำไมเป็นเนมอ่ะ
เพราะมันเป็น
เพราะว่ามันเป็นมีแต่ตัวหนังสือมันไม่มีตัวเลข
เพราะมันไม่ใช่เป็นประโยค เพราะมันไม่ใช่
อ๋อ เพราะมีแต่ตัวหนังสือไม่มีตัวเลข ปัญหานี้พวกเราจะเจอตอนที่พวกเราทำของพวกตัวเราเองนะ นะฮะ เราจะโดน เรา เราจะทำเกิดจากของเราเองที่ เอ้ย ครูครับ มันเป็นเนมอ่ะ ผมแก้ปัญหานี้ไม่ได้นะครับ เราเจอกันบ่อยมาก แต่ถ้าเราเอาตัวเลขตัดสินด้วยตัวหนังสือล่ะ แบบประโยคนี้ แต่เปลี่ยนจาก true เป็น
ถูก
กับ false เป็น
ผิด
ผิดนะครับ
มันเกี่ยวกับภาษาเหรอครู
เอ้ยทำไมมันไม่ได้ล่ะเธอ
เกี่ยวกับภาษา
เรื่องครูหนูก็เป็นเงี้ย
อ่ะนักเรียนครับผมจะบอกให้เฉลยครับ
เพราะว่าคอมไม่ฉลาดครับ
ไม่ใช่คอมมันฉลาดครับ ผมจะบอกให้ครับว่าคำว่า true เนี่ยมันเป็น syntax หรือว่ามันเป็นรหัสของ Excel อยู่แล้วมันจึงกลายเป็นข้อยกเว้นนะครับกรณีหนึ่งถ้าเราพิมพ์ใหม่ครับให้ต่อให้เป็นภาษาอังกฤษก็ตามให้เป็นให้เป็นแบบ good นะครับ good ก็แปลว่าโอเคเหมือนกันอันนี้ก็คือ bad นะครับ bad bad ก็แปลว่า
ไม่โอเค
เลวนะครับเอ้าทำไมไม่ขึ้นล่ะ ในขณะเดียวกันที่เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน
เพราะมันไม่มีในอันนั้นภาษา
น่ามันไม่มีในโปรแกรมนะครับซึ่งในโปรแกรมมันรองรับแค่ไม่ต้องใส่ลูกน้ำแค่ true กับ false แค่นั้นนะครับที่เหลือจำเป็นต้องใส่ลูกน้ำหมดเลยอ่ะถ้าไม่เชื่อเราลองดูก่อนครับเราลองใส่ลูกน้ำฟันหนูดูก่อนว่ามันเป็นจริงไหมนะครับเป็นจริงไหมอ่ะนักเรียนคิดว่าอันนี้จะขึ้นว่าอะไรครับ
กูด
ทำไมถึงเป็น good เพราะใน ซี สี่ มันทำไม
มันเป็นสิบ
มันเป็นสิบจริงครับมันตรวจสอบแล้วอ่าเป็น good จริงแต่ถ้าผมเปลี่ยนจากสิบเป็นสิบเอ็ดอ่ะ
เป็นแบด
แบด
เออเป็น bad นะครับอันนี้เป็นประโยคการตรวจสอบเงื่อนไขที่กรณีหนึ่งครับว่าเราจะตรวจสอบว่านักเรียนคนนี้อย่างสมมติมีการบ้านอย่างเงี้ยถ้าครูจะตรวจสอบข้อสอบอย่างเงี้ยนะครับตรวจสอบข้อสอบเช่นมีนักเรียนอยู่ประมาณพันคนที่เรียนวิชาเดียวกับครูงี้ผมลบก่อนนะครับผมมีตัวเลขอยู่เงี้ย ผมมีตัวเลขห้าสองอ่าสี่หนึ่ง แปดห้าสองอ่ะผมผมดึงอย่างนี้เลยเอาไม่เอาเดี๋ยวเอาเป็นศูนย์ศูนย์ ห้า ไม่เอาเฮ้ยห้าอันนี้เป็นหกแล้วกันเอาเรียงไปโลด นี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะตามนี้นะครับ อันนี้คือคะแนนนะครับผมให้เป็นคะแนน ผมจะบอกวิธีการอธิบายสูตรเนาะแล้วก็คะแนนอันนี้คือการตรวจครับนี่ช่องนี้เป็นช่องตรวจ ครูครับครูต้องมานั่งเช็คคะแนนไล่ทีละคนไหมครับว่าคนไหนมันโอเคไม่โอเคโอเคไม่โอเคอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่จำเป็นครับมันไม่จำเป็นเลย คราวนี้เราจะมาลองดูครับว่า ในการในการตรวจตรวจคะแนนต่างๆเงี้ยมันจะมันจะดีกว่าไหมถ้ามีตัวโปรแกรมช่วยตรวจนะครับเราก็สร้างเลยครับเท่ากับ เท่ากับอะไรดีเท่ากับ if if อะไร
อีฟ
if อะไรดี
เอสอง
เอสอง
เอ สอง เก่งมากครับ เท่ากับ เท่ากับเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์คือต้องเท่านี้ถูกปะถึงจะถูก แต่ถ้าเราบอกเป็นมากกว่ามากกว่าได้ไหม
ได้
อ่ามากกว่าเท่าไหร่ดี
มากกว่าสิบ
มากกว่า
เอาปกติเราผ่านที่คะแนนเท่าไหร่
สิบสองอ่ะ
ไอ้
สิบห้า
ปกติสอบกลางภาคสิบอ่ะกี่คะแนน
สิบ
ยี่สิบคะแนนเต็มผ่านที่
สี่
สี่
ผ่านที่
สิบ
สิบนะครับ มากกว่าสิบแปลว่าสิบผ่านไหม
ผ่าน
ผ่าน
อ่านภาษาไทยดีๆอีกที มากกว่าสิบแปลว่าสิบผ่านไหม
ไม่ผ่าน
ไม่ ผ่าน
ทำไม
เพราะว่ามันมากกว่า มันมากกว่าสิ
มันไม่ได้พูดว่ามากกว่าหรือเท่ากั
ได้มาก
เออ
บ
มากกว่าหรือเท่ากับสิบครับ แปลว่าถ้ามากกว่าเท่ากับก็ใส่มากกว่าเท่ากับไปเลยนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับสิบให้มันตรวจสอบว่าว่าไงดี ถ้ามันประโยคนี้เป็นจริง
เป็นตก
ให้ผ่านนะครับ ให้ผ่าน เออ ถ้าเป็นจริงให้ผ่าน แต่ถ้าไม่จริงล่ะ
ไม่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
อ่า เราก็บอกไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่าน นี่ เสร็จแล้ว enter ครับ เฮ้ย ไม่ผ่านเลยว่ะ เฮ้ย คราวนี้ครับ เราจะก๊อปสูตรแล้วลงมาเรื่อยๆครับ ดึงลงมาเรื่อยๆ เห็นไหม เราไม่ต้องมานั่งตรวจเองครับ เราใส่คำตอบที่ถูกลงไป ขอแค่นักเรียนที่มากกว่าสิบครับ ผ่านหมด แต่กลับกันนักเรียนดูนะ ถ้าผมแก้ตรงนี้เป็น ห้า สอง สิบเอ็ด ผ่านไหม สิบเอ็ด ยังผ่านอยู่เนาะ แต่ถ้าเป็นสิบอะ สิบก็ยังผ่านอยู่เนาะ นะฮะ แต่ถ้าเป็นเก้าปุ๊บ ไม่ผ่าน ให้นักเรียนตรวจสอบภาษาไทยดีๆนะครับ ว่าถ้าเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ถ้ามากกว่าคำเดียว มันคือ มากกว่าแต่ตัวมันเองอะ ใช้ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับถึงจะใช้ตัวมันเองได้ โอเคนะ อันนี้เป็นการตรวจสอบคะแนนเบื้องต้นนะครับ หรือว่าที่ผมยกตัวอย่างเฉยๆว่าปกติผมเอาสูตรพวกนี้มาทำอะไร นักเรียนลองคิดดูนะครับว่าถ้านักเรียนรู้สูตรพวกนี้การทำงานนักเรียนไม่ต้องมานั่งเพ่งสายตาดูครับ เป็นชั่วโมงชั่วโมง นักเรียนคิดว่าต้องมานั่งเช็คคะแนน อ๋อ ดูด้วยตาก็รู้แล้ว แต่เนี่ยผมคลิกไม่กี่แก๊กก็เสร็จละนะครับ นี่คือการรู้มากกว่าสบายมากกว่านะครับ แล้วก็จะมาบ่นไม่ได้ว่างานนี้ เอ้ย คนนี้ทำได้ คนนั้นทำไม่ได้เงี้ย ติดศูนย์อย่างเงี้ย อ่ะ ติดศูนย์ก็แปลว่าไม่ผ่านเนาะ
ไม่ผ่าน
นะ ยังไงตัวนี้สูตรนี้นะครับ ผมฝากไว้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราต้องทำกันแน่ๆ เรามาลองกันดีกว่าครับว่าเราทำได้ไหมนะครับ ผมอยากพิสูจน์ดูครับว่าพวกคุณทำได้จริงไหม โดยผมจะให้หลักการไว้ตรงนี้ครับ เท่ากับ ผมจะพิมพ์เป็นข้อความไว้เนาะ เท่ากับ if นะครับ if if อะไรดี if เอ สอง เอ สอง คือช่องนี้นะครับ if คือช่องว่าง เราจะไปตรวจสอบช่องว่างที่มันยังไม่มีข้อมูลหรือมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ ตรวจสอบว่าอะไรดีอะ ว่าประโยคจริงไหม อันนี้คือเงื่อนไขคือจริงไม่จริงนะครับ เงื่อนไขคือจริงไม่จริง เท่ากับ ตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบแล้วแต่เราเนาะแล้วแต่เราอันนี้ผมไม่ไม่ไม่ว่าอะไรแต่จำไว้นะครับเมื่อใดที่ขึ้นเป็นข้อความจำเป็นจะต้องมี
ลูกน้ำ
มี
ฟันหนู
ฟันโหนนะครับ double double quote นะครับเราเรียก double quote ต่อไปคือประโยคนี้เป็นจริงจะแสดงผลว่า
ก็จริงค่ะ
ก็จริงนะครับก็จริง จะจริงๆแล้วแต่เรานะครับจะจริงหรือไม่จริงก็แล้วแต่เรา ต่อไปอันนี้เราก็บอกว่า
ไม่จริง
ไม่จริงนะครับไม่จริง ไม่จริงโอเคนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมขอขยายก่อน อืม คราวนี้ตาพวกเราครับตาพวกเราเลยให้เราใส่เงื่อนไขตรงนี้ไปลงไปเลยครับว่าเราอยากให้มันตรวจสอบเรื่องอะไรบ้างแล้วถ้ามันจริงให้มันแสดงผลว่าอะไรถ้ามันไม่จริงให้มันแสดงผลว่าอะไรนะครับคนละห้าหัวข้อนะครับห้าหัวข้อคืออย่างผมเนี่ยอย่างเงี้ยหนึ่งหัวข้อละถ้าผมตรงนี้ขึ้นเป็นคำว่าตรวจสอบแปลว่าตรงนี้จะกลายเป็นจริงนะครับแต่ถ้า ในประโยคต่อไปที่เราทำต่อเราอาจจะยกเรื่องอื่นมาได้ใช่แบงค์ไหมถ้าใช่ให้แสดงผลว่าไม่หล่อแต่ถ้าไม่ใช่ล่ะก็แปลว่าหล่อทุกคนยกเว้นไอ้แบงค์เนี่ยแหละโอเคไหมฮะคนละห้าประโยคครับลงมือทำ